อะไรยังไงซิมาสกองหน้าเป้าหมายหงส์สนจะย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกนะ หงส์เช็คฟิตโชต้าก่อนที่จะล่องตีรังผึ้งในครั้งนี้ อะไรยังไงเบรนท์ฟอร์ดปะทะลิเวอร์พูลวิเคราะห์เกมก่อนศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเจอกันในช่วงสัปดาห์นี้ อะไรยังไงเป็นยังไงบ้างเมื่อสล็อตเปิดเผยลิเวอร์พูลมีทั้งข่าวร้ายและก็ข่าวดีก่อนจะลุยศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในช่วงสัปดาห์นี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ด้านของทางฝั่งทางสเตฟานอสซิมัสนะฮะแนวรุกดาวรุ่งชาวกรีซที่เป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของลิเวอร์พูลในเวลานี้ยอมรับเลยว่าเขาอยากจะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างมากโดยซิมัสในวัย สิบเก้า ปีที่ปัจจุบันถูกเนิร์สเบิร์กนะฮะยืมตัวจากทางด้านของ พี เอ โอ เค กำลังทำผลงานได้โดดเด่นในเวทีบุนเดสลีกาและก็กำลังได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลอยู่ตามการรายงานข่าวจากนักข่าวที่น่าเชื่อถือได้ของทางฝั่งสกายเยอรมนีอย่างฟลอเรนแพทเทนเบิร์กท่านี้มีการเปิดเผยบทสัมภาษณ์ที่ซิมัสเคยให้สัมภาษณ์กับบิลสื่อดังของเยอรมนีเอาไว้บอกว่าเขาอยากจะมีโอกาสในการย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้ด้วยผมเนี่ยพยายามทำให้ดีสุดทุกวันและก็ทำในส่วนของตนเองเพื่อที่จะ ให้แน่ใจได้ว่าจะมีฤดูกาลที่จะประสบความสำเร็จได้เราจะดูว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นผมอยากที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกสักครั้งหนึ่งนะแต่ก็ยังคงมีอะไรอีกมากมายที่ต้องทำจนถึงเวลานั้นและในขณะนี้ผมก็อยู่ตรงจุดที่เหมาะสมในสโมสรสำหรับการพัฒนาส่วนตัวของผมในเวลานี้ อะไรยังไงอาร์เน่ สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลได้กล่าวในงานแถลงข่าวความพร้อมก่อนจะพบกับเบรนท์ฟอร์ดในวันที่ สิบแปด มกราคมว่ากองหน้าติเอโกโชต้ามีปัญหาการบาดเจ็บเล็กน้อยไม่แน่ว่าการหวดไปยังที่ จีเทค คอมมูนิตี้ สเตเดียมจะไหวหรือไม่โดยโชต้ามีปัญหาเจ็บน่องหนึ่งเนือนนะฮะแต่เมื่อถูกใช้งานในการสร้างอิทธิพลตลอดอย่างเกมล่าสุดก็ลงมาเป็นสำรองในการโขกตามตีเสมอฟอเรสต์ หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยทว่าแข้งวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้ก็ระบมจากซิตี้กราวจนสล็อตเองก็ไม่แน่ใจว่าจะล่องไปลอนดอนในครั้งนี้ได้หรือไม่โดยกันนี้เรียกว่าไร้ข้อกังขานะฮะเมื่อโชต้าคือเรียกว่าผู้เล่นคนสำคัญของเราไว้ดูการซ้อมในวันศุกร์นี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะไหวไหมหมอนั่นยังไม่โผล่มาเลยที่สนามซ้อมกุนซือในวัย สี่สิบหก ปีรายนี้ก็ได้กล่าวเจ้าตัวปวดตัวเล็กๆน้อยๆจากการเล่น สามสิบ นาทีที่นอตติงแฮมฟอเรสต์หมอนั่นบ่นออกมาหลังเกมดังนั้นจึงพลาดซ้อมมื้อวันพฤหัสบดีก็ไว้รอดูแข่งขันกันแล้วกันโดยกันนี้เอเชียนแฮนดิแคปบอกว่าลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสที่จะชนะในครั้งนี้ เอาละยังไงเมื่อทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมจะปะทะกับลิเวอร์พูลหลังจากที่เพิ่งทำแสบแย่งแต้มจากเรือใบสีฟ้ามาได้เมื่อกลางสัปดาห์สุดสัปดาห์นี้ต้องเจอกับโปรแกรมหนักต่อเนื่องโดยจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนจ่าฝูงหงแดงลิเวอร์พูลที่ผลงานนั้นเริ่มสะดุดทำแต้มหล่นหายมาสองเกมติดต่อกันทำให้ทีมคู่แข่งแย่งแชมป์เริ่มขยับตามหลังเข้ามาเรื่อยๆในครั้งนี้แม้ว่าจะเหลือระยะห่างอีกพอสมควรแต่ถ้าเกมนี้ลิเวอร์พูลบุกมาเก็บสามแต้มกลับออกไปไม่ได้ตำแหน่งจ่าฝูงน่าจะเริ่มสั่นคลอนในครั้งนี้ โดยกันนี้จะเตะกันในเวลาวันพรุ่งนี้นะครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนาม จี เทค Community Stadium ช่อง True Premier ฟุตบอลหนึ่งในครั้งนี้ โดยกันนี้เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมแล้วก็วิเคราะห์เกมกันสักหน่อยกันแล้วกันเรามาเริ่มกันด้วยที่ทางฝั่งทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดก่อนกันแล้วกันนะฮะ โดยกันนี้เบรนท์ฟอร์ดปัจจุบันอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางคะแนนฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดเนี่ยแพ้เสมอแพ้ชนะเสมอซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นการเจอกับทีมในกลุ่มบนของตารางคะแนนผลงานจึงออกมาไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนักแต่ก็ที่น่าสนใจก็คือเกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านสู้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างสูสีกล้าที่จะเปิดเกมเข้าใส่เมื่อมีโอกาสในการลุ้นยิงประตูไม่ต่างกันแม้จะเป็นฝ่ายตามหลังถึงสองประตูแต่ก็ตามตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกมจากโยอันวิซ่าและก็คริสเตียนนอชการ์ดเป็นอีกหนึ่งคะแนนที่สร้างความมั่นใจได้มากขึ้นและก็เยอะขึ้นนะฮะแม้ว่าทีมจะมีปัญหาในเรื่องของเกมรับแต่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเกมรุกนั้นมีทีเด็ดมากพอที่จะลงโทษคู่แข่งได้ทุกเมื่อในครั้งนี้ ส่วนความพร้อมนักเตะในครั้งนี้ก็มีอาการบาดเจ็บจะมีจอส ดาซิวา คริสโตเฟอร์ เอเจอร์ อารอน ฮิสกี้ กุสตาโว โนเนส อีธาน พิน็อก และก็อีกอร์ส ดิอาโกในครั้งนี้ ส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงที่ว่าจะลงสนามของทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ มาร์ค เฟรเคน แมชโมโรเอสเลฟ เชฟ ฟันเดอร์เบิร์ก ทาทาน เคอริน ริโก้ เฮนรี่ มาราเทีย เจเซน คริสเตียน นอชการ์ด มิเกล ดรัมสการ์ด โยอันวิซ่า เควิน แซช และก็ไบรอัน เอมบูโมนะ ส่วนแต่ว่าฝั่งทางของทางหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะ งานนี้ลิเวอร์พูลทีมอันดับที่หนึ่งของตารางของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดในลีก คือชนะชนะเสมอเสมอ และก็เสมอ โดยทำแต้มหล่นหายไปถึงสองเกมด้วยกัน โชคดีที่คู่แข่งยังคงมีคะแนนห่างพอสมควร ช่วงหลังผลงานเริ่มสะดุดอย่างเห็นได้ชัดเจน เกมล่าสุดทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอ Nottingham Forest เป็นอีกครั้งที่เกมรับผิดพลาดนะฮะ เสียประตูให้กับคู่แข่งตั้งแต่ต้นเกม เกมรุกก็เจาะเข้าไปยากลำบาก เนื่องจากว่าคู่แข่งนั้นถอยลงไปเล่นเกมรับกันหมดเลย นักเตะหลายคนเล่นต่ำกว่ามาตรฐานไม่ว่าจะเป็นเทนนิสเตอร์อาร์โน แอนดี้โรเบอร์สัน และก็ Mohamed Salah ที่เกมนี้โดนประกบติดเล่นยาก พยายามที่จะฝืนยิงเองหลายจังหวะแล้ว แต่ก็ไม่เป็นประตูเลย จึงต้องหาจุดเปลี่ยนจุดฟอร์มเก่งในครั้งนี้มาให้จงได้นะ ส่วนความพร้อมด้านของทางฝั่งทางนักเตะนะฮะงานนี้มีอาการบาดเจ็บก็จะมีด้านของ โจโกเมสส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงนะครับผมทางด้านของฝั่งทางลิเวอร์พูลนั้นก็จะมีอลีสซง เบ็คเกอร์ เจนเนสเตอร์อาร์โนเฟอร์จิลฟานไดอิบราฮิมา โกนาเต้คอสตาซิมิคัสไรอันการาเฟชเบิร์กอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ เคอร์ติสโจน โคดี้กักโป Mohamed Salah และก็ติโกโชตาโดยความน่าสนใจในเกมเกมนี้เกมแรกที่สนามแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่าเยอะเลยนะฮะก่อนที่จะชนะไปแบบไม่ยากเย็นแต่เกมนี้อาจจะไม่ง่ายเหมือนเดิมเนื่องจากว่าเบรนท์ฟอร์ดได้ลงเล่นในบ้านของตนเองและยังได้ความมั่นใจจากเกมที่แล้วที่เพิ่มเติมมาเต็มๆเกมรับแย่ไม่เป็นไรแต่เกมรุกมีทีเด็ดทั้งโยอันวิซ่าและก็ไบรอันเอมบูโมที่กองหลังลิเวอร์พูลต้องระวังให้ดีโดยเฉพาะช่วงนี้ผลงาน drop ลงนิดหน่อยมีลูกประมาทดูตำแหน่งให้เห็นกันอยู่บ้างแต่แดนกลางกับแนวรุกของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลยังคงไว้วางใจได้ Mohamed Salah เองฤดูกาลนี้ยังคงไม่เคยจะเล่นผิดนะผิดฟอร์มติดๆกันเลยเกมที่แล้วก็ไม่ดีเกมนี้อาจจะกลับมาระเบิดฟอร์มอีกครั้งเปรียบเทียบกับอาวุธหนักแล้วทีมเยือนมีมากกว่าถ้าหันหน้ายิงเข้าใส่กันยังไงซะก็มีโอกาสบุกเก็บชัยชนะได้ในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ เอาละยังไงงานนี้ทางด้านของแฟนหงส์ลุ้นสล็อตเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลมีทั้งข่าวดีและก็ข่าวร้ายก่อนที่จะลุยในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดปะทะกับเบรนท์ฟอร์ดในช่วงสัปดาห์นี้ โดยการนี้อาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจ่าฝูงในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดเผยความพร้อมล่าสุดในเกมสัปดาห์ที่จะไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดทีมอันดับที่ สิบเอ็ด ของการแข่งขันค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบแปด มกราคมเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยโดยก่อนจะลงสนามลิเวอร์พูลแข่ง ยี่สิบ นัดมีทั้งหมด สี่สิบเจ็ด แต้มนำจ่าฝูงเหนืออาร์เซนอลอันดับสองอยู่เพียงแค่ สี่ แต้มหลังเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งต่อหนึ่ง ในเกมล่าสุดแต่ว่าหงส์แดงเองยังแข่งน้อยกว่าปืนใหญ่ในเกมอย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลต้องเจอกับข่าวร้ายล่าสุดเมื่อทางด้านของจิโก้โชตากองหน้าตัวเก่งมีปัญหาบาดเจ็บกล้ามเนื้อเล็กน้อยจนไม่ได้ลงซ้อมกับทีมเมื่อวานซึ่งอาร์เซนอลอาร์เน่ สล็อตเองก็ยืนยันแล้วว่าต้องรอเช็คความฟิตจนนาทีสุดท้ายเมื่อวานเขาไม่ได้อยู่ในสนามซ้อมนั่นหมายความว่าเราต้องดูนะว่าวันนี้เขาจะไปอยู่ที่ไหนไม่แน่นะว่าเขาจะพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้เราต้องดูกันในวันวันนี้เขารู้สึกบางอย่างตอนที่เปลี่ยนตัวเองลงไปที่ฟอเรสต์มีอาการเล็กน้อยระหว่างครึ่งชั่วโมงที่เขาลงสนามเขาสามารถเล่นจนจบเกมได้แต่หลังจากนั้นเขาก็บ่นหน่อยเกี่ยวกับเรื่องนี้และก็นั่นคือสาเหตุที่เขาเองนั้นไม่ได้ฝึกซ้อมในเมื่อวานนี้เราต้องรอดูกันต่อไปว่าเขาจะพร้อมในวันนี้และแน่นอนในวันพรุ่งนี้ด้วยหรือไม่แต่กุนซือลิเวอร์พูลยังเปิดเผยอีกหนึ่งข่าวดีบอกว่าหลุยส์ ดิอาซดาวรุ่งอีกหนึ่งรายน่าจะหายป่วยกลับมาซ้อมได้แล้วในวันนี้ผมคิดว่าเขาสบายดีเมื่อวานเนี่ยเขาก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ฝึกซ้อมเพราะเขามีอาการเจ็บคอเล็กน้อยแต่ผมคิดว่าวันนี้เขาจะฝึกซ้อมกับเราได้แต่ผมก็ยังคงต้องรอการยืนยันสิ่งนี้แต่เราก็เองก็คาดหวังว่าเขาจะฝึกซ้อมกับเราได้ดีในวันนี้ในครั้งนี้นะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังการทุกคนครับ